อาจจะแรงไม่หวานไม่มีของกองให้ไม่มีไรมาเทให้เธออย่างเขาแต่ว่าจัไม่ลวงไม่เคยลวงไม่เคยหลอกรับรองใจไม่หลอกแต่เธอคงไม่สนราไม่แต่แอไม่เคยจะมีวันวังเทแต่สีเจ็ดสิบนิโมเรา เอนอ่อนเอนอรชนงามงอนลืมบ้านเลวไม่ไปรับแปนเนมกุชชี่สัตตัยเที่ยวไซรีวายเม็ดแล้วไปเป็นดารา t ิ ok. e. er ah k t o k ในยูทูบไซเอวเธอบอกว่าจะไปเป็นดาราแต่เห็นการด่าในมือ